สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ สู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณค่ะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ เพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ไปจนถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ เรามาดูกันที่ Moonology นะคะ ประจำเดือนนี้ของชาวราศีเมถุนมิถุนนะคะ Nothing will come of this situation ค่ะ ในสิ่งที่คุณคาดหวังรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณตึงเครียดนะคะ สิ่งที่คุณกดดันตัวเองอยู่ในตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะ เตยมองว่าถ้ามัวแต่กดดันตัวเองนะคะ หรือมองมันในแง่ลบเนี่ย เตยว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตของคุณในเดือนนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังคงมีทัศนคติเดิมนะคะ เรื่องของความคิด เรื่องทัศนคติการพูดจาหรือการใช้ชีวิตการกระทำเดิมๆนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของผลลัพธ์ที่คุณคาดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง คุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทัศนคติและพฤติกรรมของตัวคุณเองนะคะ ในช่วงเดือนนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่บ้างนะคะ Ten of Cups นะคะ ประกบด้วย Strength นะคะ แล้วก็มี Page of Cups นะคะ Six of Swords ของคุณนะคะ เป็นสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ อืม ตอนนี้เนี่ยคุณมีเรื่องของความสุขนะคะ เป็นความสุขทั้งในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรักตรงนี้ที่ว่านี้นะคะ สำหรับคนโสดนะ คุณก็จะมีความสุขนะคะ กับตัวเอง กับครอบครัว เพื่อนฝูง หน้าที่การงานนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ หรือมีการเริ่มต้นศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไกล อาจจะเป็นในเรื่องของการไปศึกษาต่อนะคะ หรือการไปท่องเที่ยวเดินทางนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ด้วย โดยเฉพาะเทพผู้หญิงนะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณจะมีความสุขกับคนที่คุณรักนะคะ ครอบครัวมากๆเลยนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย ความรักเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นมาจากภายในจิตใจของตัวคุณเองนะคะ ที่คุณสร้างขึ้นมานะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เตยคิดว่ามันจะได้รับการพูดคุยการพัฒนานะคะ ในเรื่องของสถานะนะ จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีแพลนนะคะ ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือมีเรื่องของการเปิดตัวคบหากัน หรือว่า อาจจะมีเรื่องของการที่ว่าแนะนำให้ครอบครัวได้รู้จักนะคะ ประมาณนี้สำหรับ คนที่มีคู่ความรักดีอยู่แล้วนะคะ โอ้โห ยิ่งหวานชื่นเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความสุขได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันได้ไปเที่ยวเดินทางนะคะ ถ้าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรด้วยกันนะคะ ก็จะมีการได้พูดคุยปรึกษาหารือกันนะคะ แล้วก็ช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์ไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ สิ่งที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีเมถุนเห็นเลยค่ะ ว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะเคยผ่านการผิดหวังความเสียใจนะคะ จะเป็นในเรื่องความผิดหวังในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ อาจจะเคยแบบเอ่อออกจากงานมากระทันหันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ เรียกว่าไม่ดีเลยแหละนะคะ ที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะเยียวยาจิตใจของคุณด้วยการทำงาน หาเงินนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณได้รับผลจากการกระทำของคุณที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้ว ตอนนี้คุณมีความสุขดีมากๆเลย สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เอ่อ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีเมถุนเมถุนคุณจะยิ่งหืมมีความสุขไปกันใหญ่เลยนะคะ ใครที่ได้เรียนรู้ทำความรู้จักกับใครอยู่ในช่วงนี้นะคะ หรือมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนดีอยู่แล้ว อาจจะมีการได้คุยถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะความรักมันสุกงอมมันเติบโตนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการที่ว่าได้แลกเปลี่ยนทัศนคติหรือไปเจอสังคมของทั้งสองฝ่ายนะคะ ครอบครัวอย่างที่บอกอะไรอย่างนี้นะคะ ได้รับรู้ร่วมกันแล้วว่าโอเค มีการคบหาดูใจระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็มันจะช่วยผลักดันตัวคุณเนี่ยให้ดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ มีแรงไปทำงาน มีแรงไปฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ซึ่งไม่ได้มีอยู่มากเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเมถุนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย การงานของคุณเองก็ปังนะคะในโดยเฉพาะในช่วงของเอ่อสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในเรื่องของงานออนไลน์พูดจาเจรจาสื่อสารหรือใครที่กำลังเล็งในเรื่องของการเดินทางไกล เพื่อไปศึกษาต่อหรือทำธุรกิจนะคะนำเข้าส่งออกนะคะทำได้ดีมากๆเลยนะคะ เรื่องของงานเจรจาพูดคุยนะคะ ติดต่อระหว่างพื้นที่ระหว่างประเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ดีมากเลยนะคะ คุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง ภูมิใจในตัวเองและแถมความรักก็ดีด้วยนะคะสำหรับคนโสดโสดสนิทนะคะเตยคิดว่าคุณจะมีโอกาสได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็เป็น connection ดีๆจากเพื่อนฝูงนะคะ ก็ขอให้คุณลองศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนนะคะทำความรู้จักกันนะคะ แล้วอย่าลืมโฟกัสตัวเองให้มากนะคะ เพราะว่า เอ่ออนาคตที่ดีรอคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่คว้าโอกาสเอาไว้นะคะ มันก็อาจจะ nothing will come of this situation นะคะ เมถุนคุณต้องจำเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น คุณเองคุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องของทัศนทัศนคติ แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตพฤติกรรมส่วนตัวของคุณนะคะ อืม ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ราบรื่นมากๆเลยแหละในเรื่องของทั้งความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ถ้าอยากจะมูนะคะ อะไรเป็นพิเศษนะคะ แนะนำเลยนะคะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ พระแม่อุมานะคะ เทพผู้หญิงนะคะ ต่างๆที่คุณนับถือนะคะ แล้วเดือนกุมภาพันธ์ถ้ามีโอกาสนะคะ ลองไปสวดมนต์นั่งสมาธิไปปฏิบัติธรรมที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ เป็นวัดป่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลองไปสักการะบูชาองค์พ่อปู่พญานาคดูอ่าท่านก็จะให้พรคุณนะคะ ช่วยหนุนในสิ่งที่คุณเอ่อต้องการจะทำในอนาคตด้วยนะคะ ในในสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเตยมองว่ามันจะช่วยผลักดันตัวคุณให้มี connection ที่ดีในอนาคตนะคะ ให้คุณเติบโต สิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยการค้าขายนะคะ ในเรื่องของการขยับขยายสาขานะคะ หน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นผลดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลคนในครอบครัวคนที่คุณรักด้วยนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของ นี่ Angel Answer ค่ะ Opportunity ค่ะ โอ้โห เดือนนี้นะคะ มีโอกาสดีๆหลั่งไหลเข้ามาให้ราศีเมถุนมิถุนได้หยิบจับมากๆเลยนะคะ โอกาสทางด้านหน้าที่การงานอย่างที่บอกไปนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ การที่จะได้รู้จักเรียนรู้กับใครสักคนนะคะ โอกาสที่ดีรอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณเตรียมใจไว้ให้พร้อมนะคะ อย่าเพิ่งหมดไฟ อย่าเพิ่งหมดพลังกับตัวเอง ทุ่มไปเต็มเต็มที่นะคะ แล้วเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยคุณปังแน่นอนนะคะ โอกาสดีๆรอคุณอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันที่ไพ่เซตใหม่เลยนะคะ Oracle นะคะ Talking to Heaven อ่ะหยิบยากจัง นี่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะคะ เป็นไพ่ Oracle นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Talking to Heaven เขาอยากจะสื่อสารนะคะผ่านคนที่คุณรอคอย คนที่คุณรักหรือสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณนับถือนะคะ อยากจะบอกคุณว่าอะไร I am so much better now นะคะ คนที่คุณรักนะคะ คนที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร จะมีอยู่ในชีวิตจุเอ่อ <laughs> เอาใหม่ จะมีอยู่ในชีวิตจริงของคุณในตอนนี้หรือยังนะคะ ตอนนี้นะคะ เขากำลังเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตนะคะ เขากำลังเติบโต จากคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ชีวิตที่มากพอนะคะ เขาได้เติบโตเป็นอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ การที่เขาได้ อาจจะมีเรื่องของการ separation อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้โอกาสดีๆนะคะ ที่จะได้มีความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณเนี่ยที่อยู่อีกฟากหนึ่งของใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ เขากำลังจะพัฒนาตัวเองแล้วก็จะพา ตัวเขาเนี่ยมาหาคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าใดๆก็ตามที่คุณคาดหวังนะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างนะคะ มันเป็นไปได้ ถ้าขอแค่คุณเชื่อเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูกันที่ Angel Answer กันบ้างดีกว่านะคะ Make the effort ค่ะ โห นี่ไง Great love is worth taking the step you are guided to take นะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นค่ะ นะ ว่า จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ย หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ย inner ข้างในตัวคุณเนี่ยนะคะ เขาสามารถที่จะ ดึงดูดคนที่คุณต้องการ ความรักดีๆที่คุณต้องการเข้ามาสู่ตัวคุณได้นะคะ ถ้าคุณต้องการความรักที่ดี ถ้าคุณต้องการสิ่งดีๆในชีวิต อ่ะ ไม่ใช่แค่ความรักนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานเงินทองนะคะ ที่คุณรอคอยนะคะ ขอแค่คุณทำตัว ทำพลังงาน ทำจิตใจภายในของคุณให้ดี ให้เข้มแข็ง และเชื่อในสิ่งสิ่งนั้นว่าคุณสมควรที่จะได้รับนะคะ ตัวคุณก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามานะคะ ไม่ต้องห่วงขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นเองนะคะ แล้วถ้ามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้กับใครสักคนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรือช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองและเปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้คุณนะคะ ใช้เวลานะคะ ให้เวลาเป็นคำตอบนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้เตยเชื่อว่ามันสามารถที่จะพัฒนาไปได้นะคะ อืม ดีมากๆเลยสำหรับชาวเมถุนมิถุนนะคะ หลังจากที่เจอในเรื่องร้ายๆแย่ๆมานะคะ จากช่วงปีที่แล้วนะคะ ในช่วงปีนี้เป็นขาขึ้นของคุณแล้วนะคะ เมถุนนะ อืม ก็ยังไงก็ congratulation ล่วงหน้าเลยนะคะ ขออนุญาตอวยพรนะคะ เรื่องของเทศกาลตรุษจีนนะคะ แล้วก็วาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะ สุขสมหวังในเรื่องการงานการเงินนะคะ ความรัก สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่คุณคิดหวังมุ่งหวังนะคะ แล้วก็ลงมือทำอย่างตั้งใจอยู่ในตอนนี้ ขอให้มันประสบความสำเร็จค่ะ ใครที่โสดก็ขอให้ได้เจอคนที่ใช่ในเร็ววันนะคะ ใครที่กำลังศึกษาดูใจพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่ก็ขอให้มีข่าวดีเร็วๆนะคะ ขอให้สมหวังกันทุกคนนะคะ โชคดีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เตยฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ Facebook YouTube นะคะ TikTok แล้วก็ Amarin ที วี นะคะ โอเค เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ